การรองปลายจมูกเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อลดความเสี่ยงที่คนไข้จะต้องเจอในช่วงประมาณ ห้าถึงสิบ ปีที่ปลายจมูกมันจะบาง สองอย่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีอันไหนดีกว่ากัน มันขึ้นกับว่าจุดประสงค์ในการใช้ แบบที่หนึ่งคือเขาใช้เนื้อเยื่อเทียมเอามาใส่เข้าไปที่ปลายจมูกทำให้ผิวหนังปลายจมูกเราหนาขึ้น และสุดท้ายก็จะสลายไปประมาณปีถึงสองปี
ชื่อกุ๊กกิ๊กค่ะ มาจากแม่วางค่ะ
อันนี้คือครั้งแรก
ค่ะ หันข้างอะค่ะ แล้วก็ตรงปลายจมูกจะบ่มีจะงุ้มลงค่ะ ก็เลยอยากให้มันเชิดขึ้น
อือหืออยากเปลี่ยนให้มันดูแบบหน้าหวานขึ้นอีกาดูดีขึ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ เห็นใน TikTok ค่ะก็
ติดตามมาจาก TikTok
ค่ะไล่ดูรีวิวใน
เนาะ
TikTok ดูคุณหมอแนะนำดีค่ะ แนะนำละเอียดมากค่ะ หูพื้นฐานจมูกของตัวเก่าค่ะ เรื่องเกี่ยวกับซิลิโคนค่ะ แล้วก็การป้องกันหลังจากการใส่ซิลิโคนเข้าไปแล้ว คุณหมอก็มีการออกแบบให้เห็นภาพ
ให้เราเห็นภาพผลลัพธ์ก่อนเลยมันก็
ใช่ ใช่ บ่เจ็บอย่างที่กึดค่ะ ทำแบบละเอียดมากเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบหมอกลับไปทำแล้วก็กลับมาปรับใหม่เรื่อยๆค่ะ บ่ได้น่ากลัวอย่างที่กึดค่ะ ตอนแรกกลัวมากหมอจะบอกทุกขั้นตอนที่ทำเลยค่ะ
รับ จะกี้รับก่อนในเคส
เกือบหลับแล้วค่ะ
เคิมๆเนาะมันหมอเป็นมือเบาก่อน
ค่ะ เบาค่ะ น้อยกว่าตอนไปทำฟันนะคะ สาม
มือสาม
ค่ะ
ประมาณนั้นบ่ได้เจ็บมากเนาะ
ค่ะ บ่เจ็บ สวยค่ะ
สวย
ค่ะ เหมือนที่หมอออกแบบไว้ตอนแรก
มาติ้วกันมาเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปลายจมูกก็เปลี่ยนทิศทางแล้วเนาะ
ค่ะ
หน้าหวานเลย